เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มาพามาชมนะครับ สวนนะครับ สวนที่เกิดจากการน้ำพักน้ำแรงนะครับ นั่นก็คือ อาการเพาะ หว่านเมล็ดคะน้านะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ก็ดูนะครับ ขึ้นมาเยอะพอสมควร อาจจะขึ้นเป็นกระจุกกระจุกนั่นคือผลจากการที่ เราหว่านเมล็ดกระจายไม่ดีนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับผม อพอใจแค่นี้นะ ก็ถือว่าเป็น ขออย่างเดียวคือให้มัน เมล็ดมันเกิดนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ เราค่อยถอนแยกนะครับ อีกทีหนึ่งเมื่อมันโต ต้นอ่อนก็สามารถโตพอประมาณก็ไปผัดได้นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ตัว กระถางนะครับ นี่คือกระถาง big size ของผมนะครับ ที่ผมปลูก คะน้านะครับ กระถาง big size เดี๋ยวพาให้ดูนะครับ big size อย่างไร นี่คือกระถางนะครับ นี่เลยนะครับ ขนาดรอบ ก็น่าจะประมาณ วงแหวนน่าจะประมาณเมตร เมตรห้าสิบได้นะครับ ขนาดวง นะ เมตรห้าสิบได้นะครับ อืมนะ จริงไหมนะฮะ เดี๋ยวคอยดูกันว่าจะเป็นยังไง ต้นอ่อนคะน้ากำลังโตนะครับ เก็บไว้กินนะครับ เอาไว้กินเล่น ทานเล่น ก็ดูแลกันไปนะครับ แล้วก็โตก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินถอนแยก เอาไว้ผัดกินกับข้าวนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ วิถีก็คือเมื่อเราตั้งใจทำอะไรแล้วนะฮะ ทำให้มันเกิดผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรง มันผลมันจะออกเป็นมายังไงนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่า คือเราทำเราเรียนรู้แล้วก็ พัฒนาปรับปรุงและแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะดีเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปค่อยดูและติดตามกันต่อไปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ